พุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ ท่านพันตำรวจเอกเกรียงไกร
ปะทังสมาธิยามิ
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิ
นายสุวรรณรักษ์พนาศรีพร้อมครอบครัว นางสาว
ฉามิ
จำกัด
สรณังคัจฉามิ
พลอยชมพูบุญตัว นาง ณัฐยานี นางนิพาพรศรียงยศ นางสนเพ็ญเกียรติ นายมหาหิงไพศิลป์
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัพพะทิวารัง สาธุโนภันเต กฐินะ กฐินะ จีวรทุสัง จีวร สุขายะ นิพพานายะจะ ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย ร่วม ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน
อะสัมมาสีลังวิโส ทะเย
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เช็ค
อัฏฐารตุ อาหมากัง
ผู้ใหญ่บ้านบ้านแดงม่วงโนนม่วงตำบลไทยหมู่ที่เจ็ด นายอรกิจเพ็งธรรมนิยมบ้านแดงโนนม่วง หมู่ห้านางกวักครับ
อยู่บนนางสาวพิมนภา สกุลหลิวและครอบนางปณิดาและครอบครัว คุณประมวลคุณบุภาเบญจนาถวรวิทย์อธิปัญโย นางสาวพยุงศรีหานแก้วและเนีย คุณสิทธรูหานรกิจผู้
จงให้สัทธสัญญาสาธุการชื่นชม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกรปวีชื่นใจเรือมหาวิทยา
ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้นำพวกเรา ได้สร้างวัด
นี่กำลังเท่ ถ้าเอายาวมันก็โจโยมจำไม่ค่อยได้
วิจโย นายสำราญเปี้ยงไทยสงฆ์ พระมหาพิศพันธ์ศิละ
จัดการเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้า
เกษมศักดิ์แสนโชติ ชัยธรรม สนทนาธรรมกับพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคสิบนี่ภาคสิบเลยครับนั่งอยู่ท่านพ่อมหาเองเชิญเลยนะครับท่านที่จะร่วมทำบุญบาตรกับเจ้าคณะภาคสิบขออนุโมทนาบุญ ใน จิตเมตตาบุญของ
นะใครกลัวลืมสี่สามสองสี่สามสองสี่สามสอง ปากกาจากมิชิแกนนะ
นมัสการครับ